ช่วงนี้นำคุณผู้ชมไปดูโครงการผู้ว่าสวมหมวกให้น้องจังหวัดพังงา 2566 ให้ความรู้ความสำคัญการสวมหมวกนิรภัยรวมถึงการสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนน พร้อมมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนจำนวน 2,189 คนใน 94 โรงเรียนครับ รายละเอียดติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับ
วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ลุงผู้ว่าได้มีโอกาสมาพบกับน้องๆลูกๆนักเรียนในพื้นที่ต่างๆทำไมผู้ว่ามารู้ไหมอยากมาเยี่ยมอยากมาเจออยากเห็นหน้าเห็นตาลูกๆทุกคนหมวกนี้มาจากไหนมาจากคุณลุงใจดีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะฮะช่วยกันคนที่มาเยี่ยมลุงผู้ว่าตอนปีใหม่บอกว่าไม่เอากระเช้าขอหมวกดีกว่าเราจะได้มาทำโครงการผู้ว่าสวมหมวกให้ลูกๆสวมหมวกให้น้องๆทุกคนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้พวกเราให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของความปลอดภัยทางการเดินทางทางการจราจรโดยเฉพาะบ้านเราขับรถเครื่องเป็นหลักนะครับลูกๆรวมกันแล้วเนี่ยได้ตั้ง 2,000 กว่าใบนะ ไม่ใส่นี่อันตรายลูกเห็นข่าวเห็นอะไรต่างๆเห็นไหมเวลาชนเนี่ยนะอันตรายมากๆถ้าชนแล้วขาถลอกปอกเปิกแม้แต่จะขาหักแขนหักแต่ถ้าหัวฟาดพื้นแล้วไม่มีหมวกกันน็อกสมองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วก็ละเอียดอ่อนมีกะโหลกหุ้มอยู่นิดเดียวนะถ้าสมองถูกทำลายเนี่ยโอกาสที่กลับคืนมายากนะเดี๋ยวก็คงจะมีพี่ๆป้าๆลุงๆหัวหน้าส่วนราชการจะให้ความรู้กับลูกๆทุกคนนะครับว่าสมองมีความสำคัญอย่างไรเพราะนั้น ต้องกลับไปบอกพ่อแม่ที่บ้านว่า ใส่หมวกกันน็อกก่อนนะพ่อนะไม่งั้นเดี๋ยวหนูไม่ขึ้นซ้อนท้ายนะแม้แต่คนซ้อนท้ายก็ต้องใส่ทางลุงๆก็เอาหมวกมาให้เวลาขึ้นรถก็ต้องใส่ไว้ก่อนนะครับไปใกล้ไปไกลก็พยายามใส่หมวกกันน็อกให้ดีเพราะว่าสมองเราไม่มีอะไรเปลี่ยนนะไม่เหมือนกับ แขน หักแขนเดาะแขนถลอกปอกเปิกทายาทาอะไรได้แต่ทายาในสมองได้ไหมไม่ได้นะครับอันนี้เรื่องสำคัญลูกนะนั่งรถยนต์ก็เหมือนกันพ่อแม่ถ้าขับรถยนต์ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเราต้องเตือนเดี๋ยวเรามามอบหมวกกัน แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็มอบกันเรื่อยๆนะครับ